Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมแบ็คลิสนะครับผมก็อยู่ในการในเว็บนะครับผม Garena World นะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็งานนะครับผมจะเริ่มวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ นะครับผมเมษายนนะครับผมก็มีภารกิจและของรางวัลมากมายนะครับผมก็มาทำภารกิจกันนะครับผมแล้วก็ดูไลฟ์สดกันให้ถึงตามกำหนดนะครับผมสำหรับใครที่เล่น Free Fire ก็น่าจะรู้นะครับผมเพราะว่ามีกิจกรรมแจกเยอะมากเลยนะครับผมอย่างเช่นสเก็ตบอร์ดนะครับผมท่าทางนะครับผมตัวละครนะครับผมคือแบบเยอะมากนะครับผมเพียงแค่ดูตามที่เขากำหนดนะครับผมก็อย่าลืมมาช่วยกันดูนะครับผมก็ส่วนตัวนี้นะครับผมที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยมันก็จะเป็นภารกิจภายในเว็บนะครับผมซึ่งสามารถแลกของรางวัลได้นะครับผมก็อย่างที่พี่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผมก็มีมากมายเลยนะครับผมสำหรับใครอ่าสำหรับใครที่เป็นคอเกมไหนก็อ่าเลือกเกมนั้นนะครับผมแล้วก็แลกของรางวัลนะครับผมส่วนพี่จะเป็น Free Fire นะครับผมก็มี อ่าตัวสุ่มอีโวนะครับผมบัตรสุ่มปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบัตร diamond นะครับผมหรือว่าจะมีของใช้ก็ได้นะครับผมจะแลกเป็นของใช้อย่างเช่นอ่าหมอนผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นอ่าการจำกัดนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมมันน่าจะจำกัดการแลกนะครับผมอ่าตัวพวกนี้นะครับผมส่วนพวกนี้ก็ไม่น่าจะจำกัดนะครับผมอย่างเช่นชุดนะครับผมชุดเป็นช้างน้อยนะครับผมผมมีแล้วตัวนี้นะครับผมแต่ตัวนี้ยังไม่มีหรือว่ามีแล้ววะน่าจะมีแล้วนะ ถ้ามีแล้วก็แลก diamond อะไรเงี้ยนะครับผมก็มาทำภารกิจกันนะครับผมกดไปที่ภารกิจและของรางวัลนะครับผมกดไปที่ภารกิจนะครับผมอ่าส่วนโทรศัพท์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้นะครับผมกดไปที่สามขีดบนขวานะครับผมอ่าก็มาหน้านี้กดไปที่ภารกิจและของรางวัลนะครับผมจากนั้นกดไปที่อ่า ภารกิจนะครับผมอ่าก็จะมาหน้านี้เลยนะครับผมก็เป็นภารกิจต่างๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่มาอธิบายในเว็บดีกว่านะครับผมหน้าเว็บในคอมนะครับผมอ่ะ ก็นะครับผมเข้าสู่ระบบสองวันนะครับผมนั่นก็คือวันที่สามวันที่สี่นะครับผมก็รับไปเลยอ่ายี่สิบโทเค็นนะครับผมอ่าส่วนตัวนี้ก็รับหมดแล้วนะครับผมจากที่เราสร้างโปรไฟล์อันนี้อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมน่าจะเป็นให้เพื่อนนะครับผมส่งลิงก์มาแล้วเราล็อกอินผ่านลิงก์นะครับผมผ่านลิงก์เพื่อนนะครับผมก็น่าจะได้นะครับผมอ่าน่าจะเป็นเพราะตัวนี้แหละนะครับผมอ่า ส่วนต่อไปนะครับผมชมการอ่าชมการถ่ายทอดสดพิธีการเปิดงานนะครับผมมีห้านาทีสิบห้านาทีแล้วก็สามสิบนาทีนะครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยว่ารับชมตรงไหนครับก็ตรงนี้เลยนะครับผมกิฟอะไรสักอย่างนะครับผมอ่ากดที่ตรงนี้นะครับผมอ่าไม่ใช่ดิกดอีกครั้งหนึ่งอ่ามันก็จะมาหน้านี้นะครับผม อ่าตรงนี้นะครับผมเมื่อถึงเวลานะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นไลฟ์สดให้อัตโนมัตินะครับผมอ่าก็ อ่าวันที่เขาถ่ายทอดสดนะครับผมพิธีเปิดงานต้อนรับอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นอ่าสิบสองนาฬิกานะครับผมก็ประมาณถึงเที่ยงครึ่งนะครับผมเที่ยงครึ่งถึงอ่าสิบสองนาฬิกาสี่สิบนะครับผม นะครับผมก็วันที่สี่นะครับผมก็จะเป็นตารางเวลาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมันก็มีบอกไว้แล้วนะครับผมอ่าเราไปดูอ่าไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผมอ่าก็อย่าลืมดูนะครับผมดูครบสามสิบนาทีก็รับโทเค็นไปเลยนะครับผมถึงแปดสิบโทเค็นนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมชมการถ่ายทอดสดแต่ละเกมนะครับผมครบสิบห้านาทีนะครับผมหกสิบนาทีแล้วก็สามสิบนาทีนะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อเนื่องสองวันนะครับผมอ่าต้อง อ่าวงเล็บไว้นะครับผมก็ต่อเนื่องอ่าทั้งสองวันก็คือดูดูทั้งสองวันถึงจะได้โทเค็นตัวนี้นะครับผมอ่าต้องมีสิบห้านาทีนะครับผมหกสิบนาทีแล้วก็สามร้อยนาทีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมดูอ่าทั้งวันที่สามแล้วก็วันที่สี่นะครับผมถ่ายทอดสดนะครับผมเราถึงจะได้รับโทเค็นตัวนี้นะครับผมอ่าส่วนวิธีการดูนะครับผมก็กดไปที่เกมนะครับผมอ่าแล้วก็มาที่ Free Fire หรือว่าเกมอะไรก็ได้นะครับผมที่คุณอยากดูนะครับผมคุณเป็นคอเกมไหนก็อ่าเลือกเกมนั้นนะครับผมส่วนในเว็บนะครับผมอ่าในเว็บมือถือก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมกดเข้าไปที่เกมนะครับผมก็ไปดูอ่าได้เลยนะครับผมก็ Free Fire อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเองนะครับผมเมื่อถึงเวลาที่เขาถ่ายทอดสดนะครับผมวันที่สามถึงวันที่สี่นะครับผมอ่า แล้วก็มาดูกันนะครับผมอ่าส่วนต่อไปนะครับผมตรงนี้นะครับผมชมการอ่าถ่ายทอดสดแต่ละเกมนะครับผมครบอ่า ครบห้านาทีนะครับผมคำว่าแต่ละเกมเนี่ยน่าอ่าพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับผมอาจจะดูทุกเกมนะครับผมแต่ละเกมเนี่ยอ่าแต่ละเกมเนี่ยดูอย่างละห้านาทีนะครับผมดูถ่ายทอดสดอย่างละห้านาทีอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมหรือไม่ก็ดูแค่เกมเดียวนะครับผมอย่างเช่นเราดู Free Fire นะครับผมครบห้านาทีเราก็ได้โทเค็นเลยนะครับผมอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่เขาบอกว่าอ่าถ่ายทอดสดแต่ละเกมนะครับผมก็น่าจะเป็นแต่ละหมวดหมู่เกมนะครับผมอาจจะให้ดูทุกอย่างเลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็พยายามดูให้มันครบทุกเกมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมไม่ต้องดูทั้งสองวันนะครับผมเป็นดูแค่วันที่สามนะครับผมแล้วก็ได้โทเค็นเลยนะครับผมอ่าส่วนต่อไปนะครับผมถ่ายทอดสดแต่ละเกมอันนี้เป็นสี่อ่าสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับผมก็จะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผมอ่าดูอย่างนี้นะครับผมโอ้โหมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมก็หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีได้ห้าร้อยโทเค็นนะครับผมโอ้โห มีให้แลกตั้งอ่ากันตั้งมากมายเลยนะครับผมก็อย่าลืมมาดูนะครับผมอันนี้ก็เป็นของวันที่สี่นะครับผมอย่าลืมดูด้วยนะครับผมหัวข้อด้านหลังนะครับผมว่ามันเป็นวันอะไรนะครับผมก็ จะได้ทำภารกิจตัวนั้นนะครับผมอ่าก็จะมีภารกิจทั้งวันที่สามวันที่สี่นะครับผมต่อไปอ่าการโต้ตอบนะครับผมก็จะเป็นอ่า นะครับผมมันให้เข้าไปดูในหมวดหมู่ตัวนี้นะครับผมอ่าที่พี่ไปศึกษาดูนะครับผมการโต้ตอบนะครับผมมันจะมีคำถามนะครับผมคำถามขึ้นมานะครับผมอ่าคำถามขึ้นมาตรงแถวๆนี้นะครับผมอ่า ระหว่างเราดูไลฟ์สดนะครับผมก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็สามารถพิมพ์ตอบคำถามได้เลยนะครับผมเมื่อเราตอบคำถามเราก็จะได้โทเค็นนั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมแต่ละอย่างเนี่ยก็เป็นภารกิจให้ทำง่ายๆเลยนะครับผมก็มีวันที่สามวันที่สี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ทุกคนเมื่อทุกคนทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับผมทุกคนก็มาแลกของรางวัลได้นะครับผมอ่าเป็นของเกมไหนนะครับผมก็แบบ อาร์ วี นะครับผมเป็น สามารถอ่าอะไรเลือกเป็นอ่าจานเชิญนะครับผม Legend ได้เลยนะครับโอ้โหพี่เคยเล่น อาร์ วี นะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับผมซึ่งแบบ skin Legend นี่คือแบบสวยมากเลยนะครับผมก็มี Legend Epic นะครับผมก็กล่องต่างๆนะครับผมบัตรป้องกันดาวเนี่ยกันดาวรถนะครับผมสายไต่ rank นะครับผมอ่าส่วนฟีฟ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมี Call of Duty อะไรต่างๆนะครับผมอ่าฟีฟ่าอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะมากเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมดูการถ่ายทอดสดได้นะครับผมวันที่สามถึงวันที่สี่นะครับผมนอกจากเราจะได้รับอ่า ของรางวัลต่างๆภายในเว็บอ่า Garena World นะครับผมแล้วนะครับผมเรายังได้อ่าของจาก Free Fire อีกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราดูนะครับผมอ่าก็อย่าลืมมาช่วยกันดูนะครับผมจะได้รับกันทั้งเซิร์ฟนะครับผมอ่าก็ Free Fire มีอะไรบ้างทุกคนก็เข้าไปดูใน Free Fire เลยนะครับผมอ่าแต่ละเกมไม่รู้ว่ามันแจกอะไรบ้างนะครับผมพี่ก็ ตอนนี้เล่นแค่เกมเดียวนะครับผมนั่นก็คือเกม Free Fire นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You still you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสไม่ว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงที่มึงเพราะมึง